สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานทั้ง full time แล้วก็ part time นะคะ ที่ร้านถิงถิงบิงชูน้ำแข็งนะคะ โดยค่าแรงเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่รวมอื่นๆ แล้วก็ โอ ที ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย ร้านถิงถิงบิงชู น้ำขิงสาขาบรรทัดทองค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานด่วน สัมภาษณ์เสร็จรู้ผลทันทีนะคะ สามารถเริ่มงานได้เลยค่ะ โดยรับเป็นพนักงานประจำนะคะ full time เงินเดือนเริ่มที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ไม่รวมทิป โอ ที แล้วก็เบี้ยขยันนะคะ แล้วก็รับพนักงานพาร์ทไทม์ค่ะ เริ่มต้นที่ชั่วโมงละ สี่สิบห้า บาท ลักษณะงานค่ะ เป็นงานเสิร์ฟ ทำขนม บริการลูกค้า แล้วก็บริหารจัดการในร้านขนมนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ รับเป็นทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ มีใจรักงานบริการ หากมีประสบการณ์ด้านร้านอาหารหรือร้านขนมนะคะ จะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ โดยสถานที่ตั้งของร้านนะคะ อยู่ที่ถนนบรรทัดทอง ตรงข้ามจุฬาสิบค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ห้า หก ห้า สี่ หก สี่ สอง คุณหลีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ